สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับ19 กุมภาพันธ์ วันที่ผ่านมานะครับ16 กุมภาพันธ์ หวยลาวพัฒนาบนออก390ล่าง93สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาสูตรเดียวนะครับเด่นบนเลข9ตัวนี้นะครับเลขเด่นของงวดก่อน เด่นบนนะครับเข้าเลข9เลข9มาหลัก10บน ผ่านไปแล้วนะครับงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่19 กุมภาพันธ์กันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เริ่มนี้เด่นบนนะครับเป็นสูตรเก่านะครับเข้ามา2งวดหลังจากปล่อยสูตรไป10บนนะครับงวดล่าสุดที่เข้ามาเลข9นะครับคำนวณมา5 6 9มาดูวิธีการคิดนะครับสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง บนออก390ล่าง93นะครับ3บวก3บวก9บวก9บวก3เหลือมาได้27ใช้เฉพาะเลข7นำ7บวกกับเลขคงที่ เด่นบนนะครับ19กุมภาพันธ์ได้เลข8เลข9เลข2เด่นล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามา9งวดนะครับสูตรนี้ เด่นล่างเลข1เลข3เลข9เด่นบนล่าง สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามา19งวด เด่นบนล่างเลข9เลข1เลข8สรุปเลขเด่นกันนะครับ เด่นบน892เด่นล่าง139เด่นบนล่าง918ใช้เลข8นะครับจัดชุดวัดใจนะครับของ2ตัวบนแล้วก็เลข9จัดชุดวัดใจ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง ตัวนี้สูตรใหม่นะครับ เข้ามา3งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง10บนบวก10บนบวก0บวก1บวก1บวก1บวก2บวก2 เด่นรวมบนล่าง 890135 นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล2ตัวบนนะครับชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ก็เน้นไปที่เลข8นะครับอย่างที่บอกไปนะครับชุดวัดใจ มี7ชุดด้วยกันนะครับ08 18 38 58 89 28แล้วก็29กันเบิ้ลนะครับจะเป็น88 99 22ต่อไป2ตัวล่าง ชุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับมีด้วยกัน6ชุดนะครับเน้นไปที่เลข9 09 13 19 39 59แล้วก็89กันเบิ้ลล่างจะเป็น 11 33 99ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับเข้ามา3งวด10บนบวก10บนบวก0บวก1บวก1บวก2บวก1 8 9 0 2 3นำทั้ง5เลขนะครับมาวิ่งกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับผมที่19ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามกันเอาไว้ได้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านของเราไว้ด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้2ฮานอยนะครับพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ